ตำนานคลองผีหลอก ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในชนบทมีคลองเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกว่า คลองผีหลอก เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณหญิงสาวที่ตายอย่างทรมานเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและถูกทิ้งร่างลงในคลองแห่งนี้ วิญญาณของเธอไม่เคยสงบและในทุกคืนวันพระผู้คนที่ผ่านไปมักได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆลอยมาตามลมบางคนถึงกับเห็นเงาของหญิงสาวนั่งอยู่ริมคลอง ก้มหน้าร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด มีคนเล่าว่าหากใครได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอแล้วหยุดฟัง วิญญาณของเธอจะตามมาหลอกหลอนถึงบ้าน และอาจทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้นได้ คืนหนึ่งชายหนุ่มที่เมากลับบ้านได้ยินเสียงร้องไห้นั้น แต่เขาไม่เชื่อเรื่องผีและเยาะเย้ยเสียงนั้นอย่างสนุกสนาน แต่พอรุ่งเช้าเขาถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ริมคลอง ในสภาพที่ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว